ฝาก เป็นยังไงก็ฝากไว้
เราเรียกง่ายๆก็สี่
ห้าคูณห้ากีบก็ได้
ครับ กุมารตัวที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่จริงๆแล้วมันก็ตัวเดียวนะลุงกลับให้เฉย
กลับให้เฉยๆ
มันเปลี่ยนหลักเฉยๆถ้าดูดี
คือมันมีแววมีความรู้สึกว่าเออหรือเขาจะเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ผมห้าสามห้าสี่ เมื่อกี้พอแล้วก็ดึงห้ามาอยู่หลักสิบเป็นห้าสามมันก็เป็นไปได้นะแบบนี้เราวิเคราะห์ไปแล้วล่ะ
ๆครับ
เราคิดว่า
กุมารตัวที่ลุงรักที่สุดตัวไหนอะ
ถ้าสี่กุมารไม่มาข้างบนหกเจ็ดเป็นไปได้ไหม
กุมารตัวตัวเดียวอ่ะ
ปีที่แล้วอ่ะได้ได้ลองดูเนอะเพราะว่าอันนี้ผม ผมคำนวณไปแล้วคือผมจะเอาอย่างเดียวคือไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะนะ คือคือเราเป็นนักคำนวณแล้วเราเจาะสถิติแบบนี้เราจะไปโลเลไม่ได้เราต้อง มุ่งมั่นไปที่เดียวโป๊กไปที่เดียวเลย เราคำนวณดูมาหลากหลายแล้วว่าต้องลงตัวนี้อะนะ นะครับ
แต่ลุงยังไม่ได้แต้มแดงเนาะ
ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องแต้มแดงสี่กุมาร
ไม่แต้ม
เขาจะขังโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
กุมารตัวเดียวที่ลุงรักที่สุดตัวไหน เผื่อมีงบน้อย
ถ้าเกี่ยวกับผมมัน มันทิ้งไม่ได้อ่ะ เสมอกันหมดเลยอ่ะ
อืม
แต่ตามรักไม่รักผมก็มาร์คให้สองตัวแล้วนี่
ต้องเอามือปิดไว้
ก็ต้องสังเกตดูอ่ะ
เอามือปิดหน่อย
เออ
นี่ต้องปิดไว้
เออ ก็ไม่รู้รักไม่รักก็ได้มาร์คให้ประมาณนี้มันมีความรู้สึกของมันก็
ครับ
เขียนไปบางครั้งอ่ะ มันคิดอยากจะกลับตัวนี้สักหน่อยก็เขียนในแบบนี้มันเป็นลักษณะนี้ผมอ่ะนะ จะออกตัวไหนผมก็ไม่รู้หรอกผมคำนวณไปของผมตามภาษาคนบ้านนอกแบบนี้แหละ <laughs> คนอยู่บ้านนอก ฝันตอนเช้าเก้าศูนย์หนึ่งขอตัดเป็นสองตัวมั่งเนอะสองตัวด้วย
แล้วสองสี่อ่ะลุง
สองสี่มันเป็นจำนวนช็อตแรกคิดไว้แล้ว
อ่า
บางทีมันหวยก็มาทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
อ๋อ
ถ้าศูนย์ไม่มาก็ทั้งบนทั้งล่างถ้าศูนย์ก็ปัดไปอยู่
ครับ
กลุ่มของ คือมีเขาว่าถ้าเขาปัดศูนย์ไปอยู่ที่ ตัวหัวปั๊บ
อืม
เผลอเลข เลขบนเลขล่างก็อยู่ในสองสามสี่ห้าเนี่ยไม่ไปไหนเลย
สองสี่ลุงวางตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ
เออวางแต่ต้นมันมีที่มาเพราะเราคิดไปแล้วจะมามาบอกตอนนี้มันจะยาก
เห็นบอกว่าลุงตั้งแต่พูดอยู่บ้านแล้วลุงลุงรู้แล้วว่าถ้าสเต็ปนี้มานี่เฮโลเลยเปิดแทงได้นะ
เออเพราะเรา คือเราไม่ได้มองไปที่ ปกเต็มที่แล้วก็มองเรามองไปที่กลุ่มตัวเลขที่เขาทำไปกำลังเดินไปอ่ะ
อืม
ว่ากันตรงนี้เขาไปไหนตรงนี้เขาย้อนนี่เราก็จับสุ่มมาเลยอ่ะ
ครับ
คือเราจำได้
อืม
นะครับอยู่ประมาณนี้ เออสองสามแต่ก็ถือว่าดังเพราะนายกที่สามสิบสองจะมา
ยังไม่มาวันนี้
เออยังไม่มาวะ
ตอนบ่าย สองสามสี่ห้าจับคู่
อ๋อดูอาจารย์แม่เนอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถึงพันคนหรือยังถ้าถึงพันคนเมื่อไหร่ก็
ขาดอีกสามสิบกว่าคนจะถึงพันเนอะ
ลุงจะเปิดเฮโลให้
มันเปิดไปแล้วล่ะเฮโลอะ
<laughs>
เพียงแต่ว่าจะเราจะอะไรนะเราผมว่าจะทำอะไรวันนี้
อืม บอกจะให้ดูอะไร
ฝันได้จบจับกบจับปูกันนะ ห้าเจ็ดเก้าแปดโอ้เป็นเลขสิบเหตุปวกเยอะมีหนึ่งโอ้ทำไมฝันไปอย่างนั้นนะ เหตุปวกก็ห้าหนึ่ง หนึ่งหก จับปูจะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าเอออยู่ประมาณนี้ ฝัน ว่ามันสามงวดแล้ว มันน่าจะเปลี่ยนแล้วน่าจะไปโซนนี้ละสองสามสี่ห้าจับคู่
แต่เป็นสไตล์เก่าๆ
สองสามห้าได้ได้ได้ตัวนี้ได้
อืม
เออ ฝันว่าโทรศัพท์พังก็มันมีสิบตัวเนอะบางครั้งก็ออกจริงๆอ่ะอยู่ในสิบตัวนั่นแหละแต่เบื้องต้นโทรศัพท์พังตามรูปลักษณ์ก็ศูนย์สี่ ฝันวันหวานแหติดปลานิลตัวใหญ่ หนึ่งตัวหนึ่งแปดศูนย์แปด แหมันกลมๆอยู่แล้วปลาก็แปด
อืม
สองสี่ศูนย์แปดชอบตัวไหนมาก ส่วนมากมันจะออกเลขที่เราไม่ชอบคือสองสี่มันออกไปแล้ว
นี่หลายๆคนก็ว่าของหูของตาอยู่นะเลข
เออมันมันออกไปแล้วบางคนก็คิดว่ามันไม่ออกแล้วหรอกนี่แนวคิดคน
ใช่
นี่ถ้าเกิดเขาสามสองสี่เขามาเปลี่ยนเอาสามออกเอาห้าใส่ล่ะ
อืม
มันก็เลขตัวเก่าแต่เปลี่ยนหลักร้อย ดึงหลักร้อยตัวเก่าของงวดเมื่อกี้มาใส่ ก็เป็นห้าสองสี่หรือห้าสี่สองแล้วแต่มันก็ นี่แหละเป็นเลขที่คนไม่ชอบมันก็ชอบบอกประมาณนี้ ห้าสามหกสี่ห้าหนึ่งอาจารย์ไปตามนั้น เออ ฝันเห็นวิญญาณลุงมาหา
โอ้วิญญาณ
ก็เกี่ยวกับเลขจ้ะ
ส่วนแอดก็ฝันอยู่ฝันบอกตรงๆเลยแอดฝันได้เจ็ดศูนย์
นะครับ อืม
ฝันต่องวด
ซื้อไปเออแอดชัดฝันเจ็ดศูนย์นะ
อืม
ก็เราเขียนให้แล้วล่ะเอาดู
นั่นแหละผมทำไมชอบมากอ่ะเอาตรงๆเลยนะเจ็ดศูนย์ล่างนี่แต่ลุงศูนย์แปด
อืม สี่ห้าสามได้ได้ทำไมจะไม่ได้หวยมันหมุนได้หกประตูอะได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ฝันเห็นตัวเลขนานแล้ว
แต่แล้วสี่กุมารขอร้องเนอะ ฝากทุกคนที่เข้ามาดู <laughs> สี่กุมาร
ก่อนจะมาใส่ลอตเตอรี่
ห้ามทิ้งแม้แต่คนเดียวนะ ไม่เชื่อห้ากีบคูณห้ากีบ
เมื่อกี้ยังหาแบงค์พันแรกอยู่เลย
ตกเลขนะก็เลขก็ใส่นี่เขา
สองสี่ผมไม่คุยแล้ว <laughs> วันนี้แล้วมันเรียงไม่ทันแล้วมาจากไหนมีอยู่ ถ้าใครฟังดีๆมีบางคลิปเนี่ยผมบอกไปแล้วสองสี่ คือเลขมันจะออกมาตัวเก่าๆอ่ะ อืม ใช่ใช่ใช่ออกกำลังเนอะศูนย์นะตามนั้นละ ซื้อแล้วสามสองกับศูนย์แปดจ้าและเลขสองสี่ลุงป๋องบอกวันนี้ อืมซึ่งเป็นแนวทางเนอะอย่ายึดมั่นอย่าอันนี้มากเพราะว่าหนึ่งมันเป็นการคำนวณน่ะ ผิดถูกเป็นเรื่องปกติอ่ะนะ เออ บางคนยังไม่รู้ว่าสี่กุมารคืออะไร นะครับนี่คือคือสี่กุมาร
แต่ข้างบนนั้นจะเป็นสไตล์นะลุงเขียนสไตล์ไว้ให้ บางคนถามเยอะอยู่
ขนาดนี้แล้วสี่ห่างแค่นั้นเอง ยังเรายังบอกว่าเราไม่เน้นเน้นให้แล้วนะ จะเอาไปเอาตัวเดียวมันมันเป็นไปไม่ได้
ถ้าตัวละกีบก็ยี่สิบสี่กีบ
อย่าไปเชื่อตัวละกีบก็พอแล้ว เอาแล้วแต่เชื่อตามเหตุการณ์ก็หลายอย่างว่าไป นะครับ ลุงฝันว่าไปใส่ ด่างติดปลามากมายน่าจะ ถ้าปกติตามด่างตะข่ายเนี่ยมันน่าจะเป็นสี่แปดเนอะ ตามผมเคยฝันแต่อาจจะไปที่ไหนไม่รู้ หรือเลขที่เราซื้อไว้อาจจะถูก เก้าเจ็ดล่างอ้าวลองดูลองดูเผื่อเขาเลขดื้อเก้า ห้าสองสี่คือเลข เลขที่คน
ไม่ชอบ
คนไม่ชอบคือห้าสองสี่นะเพราะว่าหนึ่ง เลขมันออกไปแล้วนะความรู้สึกของคนนะ แต่มันหวยมันออกได้อะ มี มีเฮมเฮไหมน่าน่าน่าจะมีหวังวันนี้ อยู่กับดวง
จะเปิดให้ไหม
คนทำหวยนี่เขาเปิดให้แล้วนะเปิดเต็มพิกัดเลย
อืม
หวดนี้ ก็ถือว่าเขาเปิดไฟเขียวแล้วเขาไม่อั้นอ่ะเรียกเราเขาไม่อั้น
อืม
เขาไม่อั้น อ๋อ เก้ามาวันจันทร์บวกเป็นเก้าสองอ่ะลองดูลองทำไปดู นะครับ